ก็สวัสดีครับ วันนี้เช่นเดิมครับ เราช่อง ENDURO ท่องเที่ยว เราจะไปดูกิจกรรมที่เราทำไว้เมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้ว ถ้าเพื่อนๆพี่ๆที่ดูผมทำเกี่ยวกับอะไรนะปลูกฟักทองกับข้าวโพดในป่า เราก็วันนี้มันเลิกงามยามดี เราก็จะไปดูกันว่า สิ่งที่เราทำกันไว้อะ มันจะเป็นยังไงบ้าง มันจะรอดเยอะไหมหรือว่าตายหมดเลยอะไรเงี้ยไงก็ฝากติดตามชมนะครับ ไปครับ เข้าโหมด hardcore แล้วครับ โหมด hardcore ครับ โอเค หมวดนะครับ
ค่ะ มีหมวกค่ะ
โอ้ข้างในเย็นเลย แค่นี้ก็ไปได้นะ แต่ไปไหนไม่รู้
อาจจะมีกล้องไปมั่วๆ เพราะว่าหลบหนาม <laughs> มันคือธรรมชาติ
<laughs> ใช่ ที่เราแต่งเติมไม่ได้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ย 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 นกร้อง ขอวันตรงนี้ โอ้ยหนามนะ ตรงนี้หญ้าท่วมหัวเลย
ได้ กลับที่เก่าเนาะ
ใช่ที่เก่า
ที่เก่าเวลาเดิมของเรา
แบบนี้แหละ
โอเค ที่เก่าเวลาเดิม
ตรงจุดที่เขาทำเครื่องหมายไว้
ใช่ <laughs> เราก็เดินขึ้นไปต่อครับนี่
ใช่
เข้าไป
จะจอดตรงนี้ใช่ปะ
ใช่
คิดว่าจะจอดตรงป่าไผ่ไม่มีใครมาหรอกถนนเส้นนี้
ใช่
แดดจ้าเลยเมื่อกี้ไม่จ้า
นะครับไปดูกัน ที่ เล่นปลาปักบัว นี่ครับไปดูกันว่า ฟักทองจะรอดกี่ต้นข้าวโพดจะรอดกี่ต้น
ฟักทอง ใช่
ดูกันไปว่าเป็นยังไง ดู
ความสามารถเรื่องจำเส้นทางของเรา น่าจะจำได้ใช่ไหม
<laughs> ไม่รู้ลุ้นต่อไปนะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ลุ้นต่อไปอยู่เลย
เพราะว่าความสามารถพิเศษของอ้อ <laughs> ไม่บอก <laughs> เพราะเวลาเข้าป่าเขาไม่ให้พูด
ใช่ใช่ ก็ดูดิพี่เพื่อนๆกว้างไหมล่ะในป่า
มีทางอย่างนี้ อันนี้คือทางหลัก แล้วก็มีทางแยกย่อย หลบหน่อย พระเอกมา อันนี้ก็จะมีทางแยกย่อย ซึ่งแบบ ถ้าไปมั่วซั่วไม่ได้สนใจ ก็ อาจจะได้กินข้าวลิงใช่ไหม <laughs> อันนี้ไม่ได้ขู่นะเพื่อน
ถ้า
ๆ มาเดี๋ยวช่วยแต่งตัว <laughs> ไอ้นี่เชือกอยู่ทางนี้ นักเดินป่ามืออาชีพ
โอเค เดี๋ยวเดือนหน้าครับเราจะมีโปรแกรม
ใส่ล็อกด้านนู้นนะ
เพื่อน
ดูดิ
โอเค
โอเค ล็อกดีแล้ว เป้รุ่นนี้มันจะช่วย support หลัง
ขานี้ใส่หน่อย
ได้ ถือกล้องหน่อย
ได้
กล้องดับ
แป๊บหนึ่งครับเตรียมความพร้อมแป๊บหนึ่งเราก็ลุยกันเลย ไป
สวัสดีค่ะ
โคตนอ้อมาแล้วค่ะ
หัวต้นอ้อมาหาอาหารไปปรุงที่บ้าน
ใช่ใช่หาหน่อไม้นะ
ลุย
เลยไป มีดเลยอะ
อยู่ในกระเป๋าชั้นล่าง
เหรอเปิดออกมา <coughs> เข้าสู่ธรรมชาติครับหมดธรรมชาติ แวบนี่ครับ คู่ใจครับไปไหนไปกัน
ถูกต้อง ถ่ายแข่งกัน ถ่ายชนกัน
<laughs> วันนี้เราจะมาดูภารกิจครับที่เรา
อุ้ย
ได้มาปลูกฟักทองเอาไว้แล้วก็ข้าวโพด ว่ามันจะ ขึ้นแนวไหน <coughs> หรือว่าจะไม่ขึ้นเลย ก็ฝนไม่ตกมา 4-5 วันแต่ว่าก็ยังชุ่มชื้นอยู่นะครับ
ไม่เพิ่งตก <laughs> เพิ่งตกเมื่อคืนก็ตก
ไม่ตกเหรอ อ๋อ
แต่นิดหน่อย
แค่นี้ก็เหนื่อยนะครับขนาดเราเข้าป่าบ่อยๆนะ อันนี้ก็จะมาดูเห็ดโคนนะครับใครอยากเห็ดโคนก็สั่งได้เลยนะครับ อันนี้มาเห็ดโคนครับ
สั่งได้จะได้หรือเปล่า
ใช่ใช่ ใช่ใช่
นี่ไงเอ๋หน่อไม้เต็มเลย
ไหน โอ้โห เห็ดโคนก็ไม่ได้หน่อไม้น่าจะได้อยู่ <laughs> เอาไปกินได้อยู่
<laughs> นี่ไงพี่หน่อไม้
ใช่
แบบนี้ไม่ค่อยอ้วนใช่ปะ
ใช่ใช่ไม่ค่อยอ้วน
เนี่ย นางแบบเลย
ใช่ เราก็ไม่รู้ว่าเราไปปลูกไว้ตรงไหนแล้วนะจำไม่ค่อยได้นะ
จำไม่ได้
อันนี้มากับตัวต้นอ้อ เดี๋ยวลูกค้าโทรตามโทรไปเถอะ วันนี้ไม่อยู่ครับวันนี้ปิดร้านแล้วครับท่าน เข้าสู่โหมดธรรมชาติแล้วครับ
อุ้ยอันนั้นบินเยอะแล้วแต่ว่าอ้วนนะ
ใช่ใช่
เฮ้ยมีคนมานี่เอ๋
หืม
เนี่ยมีคนมา
อือฮึ หรือว่ามาดู
อ๋อ
ของเราหรือเปล่า
ภาคภูมิมีหน่อสวย
ครับ ไม่ว่ากันครับขากลับครับเราไปดูนั่นก่อนภารกิจก่อน
โอเคโอ้โห ทำไมตัดกันอย่างนี้
ไปดูภารกิจก่อน เดี๋ยวครับ เดินครับเดินเดี๋ยวรอ
โอ้ยโอ้ย
ดูดีนะครับ
ครับ โอ้ย
เดี๋ยวรอเลยครับสาย ENDURO นะครับเดี๋ยวให้มันผ่านให้ดีเลยครับผมจะพามา หาหน่อไม้สักวันนะ โอ้เป็นเรื่องวะ โอ้ดูเหงื่อ
ร้อน
<laughs> สวัสดีครับ ร้อนจริงๆ
เสียงหอบนี่ไม่ใช่เอฟเฟกต์นะ
ใช่ใช่เอฟเฟกต์ทำไม่ได้นะครับ จริงๆ นี่ครับเจอขยะอยู่แล้ว
มีคนมาจริงๆด้วย
ใช่เนี่ยฝากบอกครับพวกข้างในครับเนี่ย
ก็
เอามากินแล้วก็ทิ้งไปเลย ไม่ดีนะครับแบบนี้ไม่ดีเลยไม่ดีมากๆเลย เดี๋ยว เก็บกลับ
เก็บกลับ
ใช่เก็บกลับ
อ๋อนี่ไงเขาปอกหน่อไม้
ใช่ใช่ใช่
เขามานั่งปอกหน่อไม้กัน
มีปัญหาเนี่ยนะ
ใช่ใช่
ไม่เป็นไร เราไปดูของเราดีกว่าว่ามันจะขึ้น ตรงไหนวะช่องไหนวะ อยู่ช่องไหนวะ
น่าจะใกล้ๆแล้วปะ
นะ ช่องไหนจำไม่ได้แล้ว ตรงไหนช่องนี้ครับที่เราปลูกไว้อะ จำไม่ได้เลย
น่าจะตรงนี้ปะ
ฮะ
หรือใกล้ไปปะเนี่ยไม่ใช่มั้ง นี่ไงข้างหน้าขวามือ อ๋อว่านะ
นี่นะ
ใช่
จำไม่ได้ปลูกไว้ นี่ตรงนี้ก็บอก
ใช่นะ
โอเคครับเดี๋ยวมันก็หายครับเพราะว่า เจอแล้วครับ
ขึ้นแล้วเหรอ
ไม่ขึ้นครับ นี่ปลูกไว้ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นครับไม่ขึ้น
อุ้ยแต่มีเห็ด
ไหน
นี่ไงเห็ดเล็กๆเต็มเลยเห็ดอะไรไม่รู้
เห็ดอะไรไม่รู้ โอเค แค่เป็นตูมเห็ด เห็ดโคนไม่ใช่หรอเห็ดขอนมั้ง เห็ดขอน สวัสดีครับพี่สีสวัสดีครับ โอเค เดี๋ยวเดือนหน้าพี่มีโปรแกรมพี่เดือนหน้าน่าจะปลอดโปร่งฟ้าโปร่งใส ไม่ขึ้นเลย ไม่ขึ้นเลยว่ะที่เราปลูกไว้ไม่ขึ้นเลย
ใช่ใช่
ที่เราปลูกไว้เนี่ยไม่ขึ้น
มันเหมือนรอยขุดเลย
ไม่ขึ้นเนี่ย
ไหน
เนี่ย
ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ต้นมันไม่ใช่แบบนี้
เออว่ะ
นู่นไงขึ้นแล้วนู่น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 
ไหน ไหน
นี่ไง
โอ้นี่ไงนี่ไงขึ้นแล้วเว้ยโอ้ ซูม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 นี่ขึ้นแล้วครับเพื่อนๆขึ้นแล้วขึ้นแล้วนี่นี่นี่
ขึ้นขึ้นขึ้นอันนี้อ้อปลูก
เอาปลูกเหรอโอเคครับ
อ้อจำหมายอ้อไง
โอเคโคต้นอ้อปลูกไว้เนี่ยครับขึ้นแล้ว มันขึ้นแล้วจริงๆนะ
จริงของเอกก็ถ้ามันเป็นรอยสัตว์แต่ว่ารอยหรือรอย
น่าจะกินอะไรกินเนาะ
เออมันก็เขาก็หากินตามเรื่อง
ใช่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 นี่ไงขึ้นแล้วด้วย เราปลูกไว้หลายที่นะ
ใช่ใช่นี่ฟักทอง
แต่ที่นี่ นี่ไม่ใช่ใช่ไหม
แล้วปลูกไว้เยอะมาก
นี่ก็ใช่รอยมันไม่ขึ้นอ่ะเป็นบางตัว
ก็บางทีมดอะไรก็กินได้
สวัสดีครับผม นี่ใช่ผลจูบครับเนี่ยเห็นไหม ข้างล่างนะครับ
ภูวดอนหรือภูอะไรอะ
ใช่ใช่ เออ
ภูอะไรสักอย่าง
ใช่ ติดตามชมนะครับผม
สะกดชื่อเลย
ผมก็ไม่ค่อยเก่งอังกฤษด้วย
ภูวดรภูวดลนะ นี่หน่อไม้
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับที่รับชม เราก็ได้ สำเร็จครับเพราะเราได้เห็นแล้วเมื่อกี้ที่เราปลูกไว้ขึ้นแล้วครับ
เราจำหมายทุกจุด
ปลูกสัก 20หลุมขึ้นสัก2หลุมก็ดีใจแล้วครับ
เห็นแล้วหนึ่งหลุม
หนึ่งหลุมเห็นแล้ว นี่หลุมเหรอ
โอ้ยชนหัว
นี่ไม่เป็นไรเราไม่ต้องเพราะว่าเราปลูกใหม่
ใช่ใช่
เมื่อกี้ขึ้นแล้วหลุมหนึ่งคุ้ม โอ้โห อันนี้บินเลยมาเห็นไหมที่เราเจอไว้เนี่ย
ใช่ใช่โอ้ที่วันนั้นเราดูนะบินหมดแล้ว
เนี่ยบินหมดเลยเนี่ย บินหมดแล้วเนี่ย
อันนี้อ่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับคนติดดินสวัสดีครับ
โหเหงื่อท่วมเลย
ตรงนี้เซ็กซี่เลยใช่ไหม
ท่วม <laughs>
<laughs>
เหงื่อท่วมเลยวันนี้ป่าอบอ้าว
ใช่ใช่ร้อนๆหน่อยนะแต่ในป่าไม่ค่อยร้อนนะมันก็เย็นๆอยู่นะ
มันขึ้นมาช่วงนี้แล้วไม่ร้อน
ใช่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 
แต่ข้างล่างร้อนมาก เลยทำให้ป่าไม่เย็นเหมือนทุกครั้งอ่ะ
นี่ไงให้เขาขึ้นเลย
ใช่ใช่
เสียดายว่าขึ้นแค่หลุมสองหลุมเองไม่ใช่เลยแต่ไม่ขึ้น
เหมือนจะมีตรงไหนอีกวะนั่นไง
ไหน
โอ้โหต้นเบลอเลยนี่ไง <laughs> อันนี้ของเอ๋
ไหนโอ้ นี่ไง นี่ขึ้นอีกแล้วนี่
มันต้องจำหมายให้ได้
ไม่ใช่กัญชานะครับมันคือฟักทองครับเนี่ยนี่อะไรไม่รู้เนี่ย
อันนั้นมันไม้ป่าในป่าปะนี่ไงก็บอกแล้ว
นี่ไงขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
โหอันนี้สูงชะลูดเลย
นี่ครับ เรามาลองดูอีกเดือนนะอีกสัก30 วันนะว่าเขาจะโตขนาดไหนนะ
โอ้โห
สำเร็จจริงๆครับ
อันนี้ของ ENDURO เขาละ
สำเร็จสำเร็จ
<laughs> เออเห็นไหมบอกแล้วต้องจำหมายบางทีมันอาจจะขึ้นเยอะ
ใช่ใช่บางทีเราก็จำไม่ได้นะนี่
มันเยอะมากอ่ะปลูกไว้
ใช่ใช่ใช่ ก็ถือว่าเรา
ประสบผล
สำเร็จไปขั้นหนึ่งเนาะ
จ้ะ
ว่าเราสามารถปลูกให้มันขึ้นได้
ใช่
ก็ทีนี้เราก็ลองดูว่าไอ้ตัวอื่นจะขึ้นอีกไหม สวัสดีครับป้าต้อยสวัสดีครับ โอเคครับเพื่อนๆก็ ผมจบไลฟ์สดเท่านี้ครับผมก็จะเดินหาต่อว่าผมปลูกไว้ตรงไหน คือให้เพื่อนๆเห็นว่าผมได้ทำจริงครับไม่ได้ พูดแล้วไม่ทำแล้วก็เห็นผลจริงครับว่ามันขึ้นมาเหมือนกัน อย่างนี้เราก็ดีใจครับเราจะได้ปลูกอีกเยอะๆใครเห็นก็กินก็กินได้ครับไม่เป็นไรเพราะว่าเราเคยพูดอยู่แล้วว่า ธรรมชาติใช่ไหมเป็นของธรรมชาติเราปลูกได้แต่เราไม่มีสิทธิ์ที่จะเป็นเจ้าของได้คนไหนเจอท่านไหนเจอก็เอาไปไม่ว่ากัน
ใช่
ก็สวัสดีครับ
แดดส่องมาก
บาย
ไปต่อไหม
ไปต่อครับ